ครับ นี่คือระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์นะครับของโรงเรียนวัดป่าประดู่ นะครับ เริ่มต้นก็จะต้องเข้าสู่เว็บไซต์ ระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์รอบทั่วไป นะครับหรือรอบปกติ ในหน้าเว็บไซต์ก็จะมีประกาศนะครับ มีเข้าสู่ระบบแล้วก็คู่มือนะครับ ให้ผู้สมัครนะครับเข้าไปศึกษาคู่มือ การใช้งานระบบรับสมัครออนไลน์นะครับ ก็จะ มีตัวเมนูคู่มือขั้นตอนต่างๆ รวมถึงการเตรียมไฟล์หลักฐาน ที่จะต้องใช้ในการอัปโหลดในระบบรับสมัครออนไลน์นะครับ อยู่ในส่วนของคู่มือตรงนี้ เมื่อศึกษาข้อมูล การใช้งานระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าโฮม เพื่อที่จะลงทะเบียนนะครับในระบบออนไลน์ต่อไปครับ จากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ ด้านขวามือนะครับ และเมื่อเรากดเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการลงทะเบียน โดยไปที่เมนู N1 นะครับ ลงทะเบียน จากนั้นให้เลือกระดับครับ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นม.1 นะครับ เราก็มากดเลือก ประเภทของการสมัครนะครับ ก็จะมี 4 แบบ โดยให้เราพิจารณาจากตำบล ที่เราอยู่ก่อนนะครับ ก็จะมีในเขตกับทั่วไป ในเขตก็จะเป็นในเขต8ตำบล ทั้งนี้เนี่ยถ้าใครประสงค์จะสอบความสามารถพิเศษสามารถเลือก ตรงที่มีบวกความสามารถพิเศษ และเลือก ประเภทความสามารถพิเศษที่จะเข้าทดสอบได้นะครับ จะอยู่ที่ เมนูด้านล่าง และเมื่อเราเลือกประเภทแล้วนะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลรายละเอียด ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกแล้วก็กดลงทะเบียน นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อเรากดยืนยันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของเราในหน้าล็อกอิน ให้เรากรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ และเมื่อเรากรอกข้อมูลครบเสร็จสิ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องกดปุ่มบันทึกข้อมูล นะครับ ปุ่มสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือ ก็จะไปในหน้าถัดไป ซึ่งก็จะเป็นส่วนของผู้ปกครองนะครับ หน้านี้ผู้สมัครจะต้องกรอกข้อมูลของผู้ปกครอง หากผู้ปกครองไม่ใช่บิดามารดาจะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มในช่องด้านล่าง แต่ถ้าเป็นบิดามารดาก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยครับ แล้วก็บันทึกข้อมูล ต่อไปเป็นการอัปโหลดไฟล์หลักฐานนะครับ ซึ่งเราจะต้องเตรียมหลักฐานให้อยู่ในรูปแบบไฟล์นะครับ ถ้าเป็นไฟล์รูปถ่ายนักเรียนก็จะต้องเตรียมเป็น PNG หรือ JPEG แต่ถ้าเป็นไฟล์เอกสารก็จะเตรียมเป็น PDF นะครับ ขนาดไม่เกิน 2 เมกะไบต์ครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์ นะครับ พอเราเลือกไฟล์แล้วเราก็กด Open นะครับ กดเปิดขึ้นมาก็จะปรากฏชื่อไฟล์นะครับ ที่ด้านข้างของปุ่มเลือกไฟล์นะครับ ให้เราตรวจสอบว่าไฟล์ที่เราเลือกมานั้นถูกต้องไหม เมื่อถูกต้องแล้วให้เรากดอัปโหลดไฟล์นะครับ เมื่ออัปโหลดมาแล้วเราก็ต้องตรวจสอบโดยการกดเรียกดูนะครับ ถ้าไฟล์ขึ้นหน้าตาแบบนี้แปลว่า Error นะครับ ไฟล์ใช้ไม่ได้ กรรมการจะเปิดไม่ออกนะครับ ถ้าแบบนี้แปลว่าใช้ได้ครับ ถ้าไม่ได้นะครับ ให้เรากดปุ่มสีแดงกลับมาอัปโหลดใหม่นะครับ เวลาอัปโหลดใหม่ต้องอัปโหลดใหม่ทั้ง2ไฟล์ นะครับ อันนี้คือในส่วนของเอกสารหลักฐานแล้วเราก็กดบันทึกไฟล์เข้าไปใหม่ เมื่อแก้ไขแล้วเราต้องกดเปิดดูนะครับ ทุกครั้งเพื่อเช็คไฟล์แบบนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการอัปโหลดรูปถ่ายโดยการเลือกปุ่มด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกรูปถ่ายนะครับ อัปโหลดขึ้นมานะครับ พอเราได้รูปแล้วนะครับ เราก็ปรับขนาดรูปให้พอดีแล้วกดคลิกเลือกรูปนี้ พอคลิกเลือกรูปนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องกดยืนยันการสมัครครับ ถ้าเรากดยืนยันการสมัครปุ๊บนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะครับ แบบนี้ถือว่า กรอกข้อมูลครบแล้วรอตรวจหลักฐานได้เลยครับ เรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าหลักแล้วเราก็มาตรวจสถานะนะครับ ไปที่ตรวจสอบสถานะการสมัคร จากนั้นให้พิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราจะขึ้นสถานะการสมัครของเราแบบนี้ หน้าตาแบบนี้คือรอกรรมการตรวจหลักฐานนะครับ ต่อไปถ้าสถานะการสมัครไม่ผ่านหรือไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เรา มาตรวจสอบตรงนี้จะขึ้นเป็นตัวอักษรสีแดงพร้อมกับแสดงสถานะว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับ การสมัครถึงไม่สมบูรณ์ขาดเหลืออะไรให้เราเข้าไปแก้ไข เมื่อเราแก้ไขแล้วนะครับ แล้วเรายืนยันการสมัครเรียบร้อย สถานะก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขียว แต่จะมีต่อด้วยคำว่ารอกรรมการตรวจหลักฐานอีกครั้งนะครับ เป็นสีน้ำเงินครับผม เมื่อกรรมการตรวจหลักฐานผ่าน นะครับ จะปรากฏสถานะการสมัครในลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือผ่านการตรวจหลักฐานแล้วนะครับ จะเป็นตัวสีเขียวในช่องสถานะการสมัคร นะครับ และเมื่อกรรมการลงเลขที่หน้าสอบให้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏให้เรารอการพิมพ์บัตรสอบตามวันและเวลาที่กำหนดครับ ต่อไปเป็นการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูล ให้เข้าไปที่เมนู เข้าสู่ระบบการสอบคัดเลือกนะครับ และให้พิมพ์เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขที่สมัคร ถ้าเลขที่สมัครไม่พบให้เราไปที่เมนูตรวจสอบการสมัครก่อนจะปรากฏ password นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยเลือกห้องเรียนปกติ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก็สามารถเลือกแก้ไขได้ตามเมนูนะครับบันทึกข้อมูลการสมัครนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลและยืนยันการสมัครส่งกลับไปที่กรรมการตรวจหลักฐานได้ครับ การแก้ไขข้อมูลการสมัครนะครับ จะต้องทำการล็อกอินก่อนทุกครั้งนะครับ ก็จะทำการแก้ไขได้นะครับ เมื่อกรรมการตรวจหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทุกส่วนของการแก้ไขเราก็จะต้องทำการบันทึกข้อมูลเหมือนกับการสมัครในครั้งแรกไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีการแก้ไขหลักฐานที่ต้องอัปโหลดนะครับ ให้เรากด เปิดดูไฟล์ของเราทุกครั้งนะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและอย่าลืมกดยืนยันการสมัครนะครับ ถ้าเราไม่กดยืนยันกรรมการจะ ไม่พบข้อมูลการรอตรวจนะครับ และสถานะของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินรอกรรมการตรวจหลักฐานครับ เมื่อสถานะของเราตรวจหลักฐานผ่านหมดครบเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถพิมพ์บัตรสอบได้ในวันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ โดยเข้าเมนู พิมพ์บัตรสอบ ในหน้าล็อกอินนะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์บัตรสอบนะครับ ใส่กระดาษ A4 จะเป็น พิมพ์สีหรือพิมพ์ขาวดำก็ได้นะครับ และให้นำบัตรสอบมาในวันสอบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคู่มือการใช้งานระบบรับนักเรียนออนไลน์ของโรงเรียนวัดป่าประดู่ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ ขอบคุณครับ